Lucky Fam Channel
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เดียจะพาไปดูพฤติกรรมความดีใจของเจ้าลัคกี้ว่าเมื่อเขาเจอป๊าป๊าเนี่ย เมื่อป๊าป๊าเลิกงานแล้วกลับบ้านขี่มอเตอร์ไซค์แว้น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 กลับบ้านเนี่ยเขาจะมีความดีใจเบอร์ไหน เพื่อนๆพร้อมจะรับชมหรือยังคะ พร้อมแล้ว ไปดูกันเลย
ดูดูดูลูกสาว โอ้โห โอ้โห ดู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 โอ้โหดีใจอะไรขนาดนั้นน่ะ ต้องดีใจอะไรขนาดนั้นน่ะ อีจ๋า กระดีกันดาเหลือเกิน โอ้โห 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 ใครมา อุ๊ยอุ๊ย ป๊าป๊ามาแล้ว อุ๊ย อุ๊ย ดีใจอ่ะ โอ้ อืม โอ้โห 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 เอา ดูกันนะคะ ใครมา ดูดูดู ดูความดีใจของลูกสาว ดูดูพ่อกับลูกเขาเล่นกัน เอ้ยดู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  ป๊าเพิ่งกลับจากเลิกงาน ดูสิลูกสาว ดีใจเกินเบอร์อ่ะ ดูสิ ไปเล่นกับป๊าบ้างไป ดูดูดู ดีใจดีใจ ดูสิใครมา ลักกี้ ลักกี้ใครมา ป๊าป๊าเพิ่งเลิกงานดูสิ ดีใจใหญ่เลยดูหางดูหาง กระดิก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  โอ้โห เกินเกิน เกินหน้าเกินตาแล้ว โอ้โห คิดถึงคิดถึงอะไรขนาดนั้น ลักกี้คิดถึงอะไรขนาดนั้นน่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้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 งให้พวกเราด้วยนะ